ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนๆ คนไหนเป็นกรดไหลย้อนแต่ก็ชอบกินทุเรียนเหมือนพี่อเล็กซ์บ้าง มาฟังทางนี้ก่อนนะจ๊ะ พี่มีเทคนิคดีๆ มาแนะนำกันค่ะ อยากให้กินทุเรียนให้แฮปปี้ก็คือต้องกินตอนที่ท้องไม่ว่างนะจ๊ะ อย่าเพิ่งโซ้ยตอนที่หิวจัดนะ มันจะอืดไวมาก แล้วก็จำกัดการกินนิดนึง แกอย่ากินทีละเป็นแบบพูๆหรือเป็นลูกๆนะ แค่กินทีละเม็ด2เม็ดไปค่อยๆ กินมันจะได้ย่อยง่ายๆ ห้ามกินก่อนนอนเด็ดขาด อย่าคิดว่ามันเป็นของกินเล่นก่อนนอนนะจ๊ะ ให้เว้นระยะการกินคืออย่างน้อย 3 ชั่วโมงแล้วค่อยไปนอน หรือเราจะกินพร้อมอาหารคือจับคู่กินกับอาหารก็ได้ คืองดของมันของทอดอะไรอย่างเงี้ย พี่อเล็กเองก็เป็นคนชอบกินทุเรียนนะ แล้วมันหอม มันอร่อย มันฉ่ำมาก ดูพี่กินสิ คือฟินสุดๆเลยค่ะ แต่กินแล้วกรดไหลย้อนมันชอบถามหา เพราะท้องมันอืดบ่อยๆ พี่ก็เลยต้องใช้สูตรนี้ แล้วก็มาแชร์แนะนำให้คนอื่นไปทำตามได้นะจ๊ะ รักที่จะกินก็ต้องรักตัวเองด้วย พี่เลยใช้สูตรนี้กินพรีไบโอติกพร้อมกับ HP ตัวช่วยกรดไหลย้อนจะได้ท้องไม่อืด กินแล้วจะได้ไม่ปวดท้องค่ะ แถมให้เราขับถ่ายดีขึ้นไม่ต้องทรมานอีกต่อไป สนใจทักมาได้เลยค่ะ พี่อเล็กยินดีแนะนำ